อ่ะมาเกมที่2ให้เดี๋ยวให้นายเลือกดีกว่า
อ่ะผมหลังแล้วกันเมื่อกี้ชนะแล้วก็
เดี๋ยวแถบ
แถบทิ้งจั่ว มาแล้ว
ผ่านแล้ว
โด ขยับลงมา skill เปิด7 <laughs> อยู่ไหนอะ1 2 3 4 5 6 7เอีย
<laughs> วันเลยอ๋อไม่ขึ้นเลยสิมึง
trigger ล้วนเลยพี่ โอ้
รักจริงๆ
ถ้าได้ไปเมื่อกี้ trigger ล้วนเลยปล่อยตก dam สนุกเลย
รู้งี้ตีเลยก็จบแล้ว
เปิด7
ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด
5 6เจอ อีไม่เจอด้วยนะ
ไม่เจอไม่เจอ ไม่เข็ดไม่เข็ด
อะไรเนี่ยไปไหนเนี่ย
อย่างงอนดิวะ
นั่นดิแซวทีเดียว
กูหมายถึงเด็กมึงเนี่ยอย่างงอนเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้
อ่ะ 7,000 ตีไปเลย
มึงเห็นกูเป็นนุบัตธมะเหรอวะตีกูอย่างนี้ ออแมน
อ่ะตี
ปล่อย เย่
อ่ะตี
แดมเดียวแดมเดียวแดมเดียวอย่ายืน12ยืน12
จะหลอกขอ 5,000
อย่าไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนกูจำได้ กูก็เคยทำ ลง เอ้ยแถบทิ้งเปลี่ยน โอ้โห เก็บไว้ก่อนดีกว่า เยอะนะเรา
ปล่อย
ตีข้างเลย
มือสี่
เอ้ยตีไปไม่เข้าอ่ะตีข้าง
ไม่เข้าเฉย ตีแวนไม่เข้าเฉยเดี๋ยว
เปล่า พูดผิดมือกูน้อย ฮ่ากูว่าแล้ว
แซนโด เฮ้ยเหนื่อยใจจริง
ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ
ต้องเอามาใส่ บ้าบอ อ่ะข้างไหม เลี้ยวบ้างเลี้ยวบ้างเฮ้ยมันเกรดหนึ่งอยู่แล้วพี่ไม่ขนาดแล้ว
ไม่มันจะเกรดหนึ่งเมื่อแวนเป็นเกรดสี่ ใช้ยากไปนิดเพราะงั้นจะเอาไว้ตี
นี่ไงล่ะ
เฮ้อไอเชี่ยมันมาแล้ว
โอ้เปิดหาสองรอบไม่เจอ
บทจะขึ้นแม่งก็ขึ้นง่ายๆเลยตลก ลง เอ้ยลงสแลปเทลได้อีกตัว เยอะเยอะเริ่มเยอะเริ่มเยอะลงโชว์ และหา รีดอีกนิดก็เอา
Trigger โอกาสเอา trigger 100%
นิดๆหน่อยๆก็ต้องรีดมันเป็นคอนเซปต์ของ deck รีดได้ต้องรีด
อ่ะทิ้งยังเลย
อ่ะ
มา
ตี 9,000 เบาๆตีแวนอีกที
เข้าเลย <laughs> ปล่อยทุกเว
1 2
เช็ค
เอาล่ะกูไม่กลัวมึงละ เอ๊ยยังไงดี
อะไรดี
ผ่าน turn
สองแดม
เออกูให้มึงเล่นแค่นี้แหละจะได้เล่น
เดี๋ยวให้ผมเล่นแค่นี้เอง แซนด์ดอ
ลำบากหน่อย
ไล
ยังฆ่าตัวเริ่มไม่ได้อย่าให้ dam เยอะ กูให้มึงเล่นแค่นี้แหละ ให้มันเล่นลำบากหน่อย
ต้องยอมใจไป
เอาเว้ย
นี่ดีกว่า
เอ้ย
1 2 3 4สาธุขอให้เข้าทุกเว็บ <laughs> คอ อันนี้ต้องชื่อพื้นฐานเลย เดี๋ยวไม่ใช่พอติดชื่อพื้นฐานนี่ฮาอีก
รู้สึกว่ามันจะเป็น Hard Blue Wave ก็ได้นะ
ใช่
ถ้า van ชื่อ Blue Wave ไม่ต้องชื่อพื้นฐาน
นะ เดี๋ยวไม่ได้เล่น <laughs> เว็บ2ได้จั่ว
ไอ้สันแล้วมันเอาฟอยวอร์ดแอบอยู่ข้างหลังด้วยเจริญละ
อ่ะ11แวน
อ่ะเอาสแลปเทลไปไม่ใช่ละ
แวนตีสกิลของตัวเริ่มจั่ว
เอ้ยปล่อย แวบปล่อยแวบปล่อยแวบ
พลังฟอยวอร์ดจั่ว คิพลังฟอยวอร์ด พลังฟอยวอร์ดจั่ว
หนึ่งแดมพลังเวน ฮิว
อ่ะ ตี
แวนยืนหมื่นครับ แวนยืน21,000ไอ้นั้นเท่าไหร่
29,000บาท1ไปตีเวฟ3บวกอีก 2,000 เป็น31
โอ้ยการไม่ไหวเนี่ย
ตีเวฟ3 ลุก
พลังอีกที
เอาอีกลูก
แวนยืน26,000ตี29,000ใช่ไหม
อ่ะ31พี่
31
ใช่
จีการ์ด
เฮ้ยจี ถ้าเกิดไม่ตกไอ้ทิศตรงนั้นนะ
เอาเป็นตัวธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แล้วกันไม่อยากถมหลุมเพิ่ม
โอเคผ่านเลย
ถ้าทันโจ
จะรอดไหมเนี่ย
แล้วตาย
จะรอดไหมเนี่ยหรือจะตายไปเลยเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวว่าเอาลูกใหญ่ไป คาตาบัตหนึ่ง หนึ่งสองสาม เจอแล้วใบที่หนึ่งใบที่สอง เป็นอันรู้กันเอานี่ขึ้นมือไม่ลง
นึกจะลงมาแห่ตี
อีสแลปเทลน่าจะหมดแล้วมั้ง อ้าวยังเหลือวะ เทคแวน เหลือไหมไม่เหลือ ถอด หงายและกิน
ในหลุมมีอะไรบ้างโอ้โห ไม่มีอะไรเลย บ้าจริง
ไอ้ยะหมด มันต้องตัวนี้ กับตัวนี้ ลงมาสองตัวอ่ะเทคตัวเลือกก่อนยาโซ ไหนแดมเพราะว่าในหลุมมีหนึ่ง สองสามและสี่
เอา10,000 10,000
จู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  อ่ะ เทคตัวนี้ ถอด5ใบแล้วนะ5ใบแล้วนะจั่วหนึ่งไอ้นี่เห็น2ตัว บวกไป 6,000 บวกไปอีก 3,000 เป็น 9,000
อ่ะ6,000
9,000 เพราะมันเห็น 3ตัวไอ้นี่มันโดดมาจากเทคของคาเลตด้วย
โอเค อีก3,000
แล้วก็สาวๆ บวกคนละ 3,000โอ้เย่ ว้าว คอมโบแม่งสนุกว่ะ
แม่งยิบย่อยอย่างวะ
น่ารำคาญตรงนี้มึงตีพีจีเปล่า พีจีเปล่า
โนโอกาส
เออ ตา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 สเตน
โนทีครับ
พลังข้าง น่าจะเกมว่ะรอบนี้ตี
ปล่อย
ตี
ปล่อย
อ่ะลืมไป
พลังแวนจั่ว
ช่างมันแล้วกัน
สแตนแอนโด แล้วก็เราเข้าเสริมสุดไลเฟสบวก2,000
อ่าฮะ หวัดดี
สไตล์เจเนเรชั่น ไม่เลย
เฮ้ยเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองเรารู้แล้วเราจะสู้ยังไง
สวัสดิติดชื่อ
เอื้อพลังเหลือ11
ชิกับ ชิกับ
เอ้ย2ใบเลยเหรอตายละ แย่ละแย่ละ จังหวะปิดเกมจะมีปัญหา
ข้อ เปิด top card 7ใบ
นะฮะ
1 2 3 4 5 6 7กลับไป
<laughs>
ดีนะที่เช็คก่อนแม่งนมมันล้วนเลย
แสดง เฮ้ยเรายังมีท่าไม่ตายประจำตระกูลของคาเลซอสอยู่
ยโส
อืม
3,000 เดี๋ยวมันตีไม่เข้าเพราะว่าแค่การไลฮัตตัวเดียวแม่งก็ตีครบแล้ว
ยูนิตนี้ได้บวก1เรียกการแถวหน้าทั้งหมดที่ชื่อขึ้นสีคาบวกอีกตัวละ 2,000
เออว่ะ <laughs> เออไม่เป็นไรพลาดเองพลาดเองเสียบาสแพงเลย ไม่งั้นไม่ต้องขอคนนี้อะไรคอธรรมดาก็ได้แล้ว เสียดายเสียดายตีเว็บแรกเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งทิ้งติดชื่อ
เอ้ยลืมไปเราโดนตีแล้ว trigger ไม่มีผลนี่หว่าเดี๋ยวสิ
ลุก เวฟที่2
จีเบก2ครับ
ลากไปกา
เลือกในกาเกรด1ของคุณ1ใบย้ายไปลงช่องการ์ดได้ เฮ้ยเดี๋ยวเอามึงดีกว่าเอามึงดีกว่าเอามึงดีกว่าไร้สาระ
บูตตีครับโจการ์ด2ใบครับ
นะฮะ พีจี
4ได
พีจี
แวนตีลุก1 2 critical trigger ออแวนครับ critical trigger ให้คนหลัง
อุ้ยโหดโหดโหด
อ่ะตีครับ
จีเบก2ครับโยนไปเสร็จเฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่า
จบการต่อสู้ครั้งที่4เคาน์เตอร์บาร์
เฮ้ยหมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ทิ้งเป็น นี่กับ นี่ stand
Come on man
stand ตาม อ่ะโจมตีโจการ์ด2ใบ
เอาไปอีกที
ได้เหลือ1ตีแวนการ์ด
14อ่ะโยนไปกาดครับ
16ครับ2 ชิ้น
กัดมือ
ทันเลย
อุ้ยรอดรอดซะงั้น
ผมเข้าใจผิดว่ามัน one turn ตลอดเลยนะ
ไม่ใช่ เมื่อถูกโจมตีไม่ได้บอกว่าเปิดเตือน
ใช่
กูก็โยนแม่งทั้งบอลเลย กะไต เอาไปอีกที
เอาแล้ว safe zone หายไปแล้ว safe zone ตัวเอง
เทคฐานบาสหนึ่ง ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง
สู้ๆตัวฉัน
เฮ้ยมือหนาอยู่ไหวอยู่หรอกนะแหม
2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบ ใช้ได้เลย
ใบนี้ลงใบนี้ขึ้นมือ อ่ะลง แถบ กาบกองสาบกอง ตับไหมคะ
1 2ไป
อ่ะเปิดสองปั๊บปั๊บอุ้ยเทพ เทพสัสสัส
เหนื่อยเลยทีนี้
เทคถาเทคแวนครับถอดหนึ่ง หงายหนึ่ง กินหนึ่งเรียกออกมาอีกสอง ใบที่หนึ่ง อ้าวตะตะตะหมดใบที่สองอุ้ย ริชุอ้วนพอดียิง
ฟอยวอร์ดการเสียสละครั้งนี้ฉันจะทำให้สูญเปล่า <laughs> ฉันจะเอาชัยชนะกลับมาสู่เรือรบแห่งนี้ให้ได้ มีอะไรบ้างในดอกวันนี้ไม่มีห่อเหวอะไรเลย
อ่ะลงมาอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเรายังรำได้อีกนิดนึง กินครับ RPG ไว้ใต้กองใบหนึ่ง RPG ขึ้นมือใบหนึ่ง นับหลุม เออใช่เทคนกกินด้วยกินและโจทย์ด้วย นับหลุม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย 20,000อีก2ใบ30,000
เอาดีไปวะอย่าท้าอย่าท้าอย่าท้า
อ่ะหนึ่ง ตาสองเรียบร้อย
<laughs> ได้แล้ว แถวหน้าบวก30,000บอกเลยว่าโคตรแรง
ใช่โคตรแรง
เฮ้ยแต่มันแค่3 wave เพราะว่าดักฟ้าไม่ขึ้น
สแตน
ก็ไม่แน่ ไอ้นี่เห็น2ตัว บวก 6,000 สาวๆบวกไปคนละ 3,000
แล้วก็เทคเขาสาวบวก7,000
บวกคนละ 7,000 เอาไปดิ อู้เลงไอ้นี่รับบูทบวกอีก 5,000 อู้เลง
พูดเลย
ตี
อ่ะผมให้ก่อนเลย Perfect Guard
ตีตาม
Perfect Guard
เฮ้ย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  ออกข้าง
เชี่ยแหละ <laughs> โคตรสวยเลยเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยพีจีกันพีจีกันพีจีอ้าวไม่มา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 
ต้องการที่อยู่
ตี
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนับให้ก่อน9 7 16บวก7เป็น23 26 26 32 32 42 72
โอ้โห
โอ้โห 72,000 ถ้วน พอใจแล้ววันนี้แพ้ก็แพ้
20,000 30,000 40,000 50,000 55,000
พอไหม
61,000
ไอ้ยังไม่พอยังไม่พอต้องโดนแล้ววัดกันที่ฮิว
เออตายไปเลยไม่พอ
จีจีใบสุดท้ายอยู่นี่นี่เอง
ชิแล้วฮิวผมหายไปไหนหมดเนี่ย
กูไม่รู้
ยังไม่ออกมาเลยเนี่ยออกมาอยู่ในมือใบเดียวเนี่ย
ชนะตั้งงั้นอ่ะ
บ้ากระดาอยู่
อู้ เกรงสัตว์
โคตรแรง
โอ้คาเลตมันเก่งอย่างนี้นี่เองมันถมหลุมด้วยการโยนเพื่อนไปตาย แม่งเห็นไหมว่ามันรีดกองเร็วมากเลย
ใช่ มันเอาเพื่อนไปตายไปตายตายให้หมดเลย ไปเสียสละ
จงเสียสละเพื่อข้าเจ้าพวกชนชั้นแรงงาน
แล้วตัวเองก็รอด
รอด
แล้วเทคไอเนี้ยไอ้บวก2,000นี่เรื่อยๆป่ะ
ไม่เฉพาะครั้งสุดท้ายที่ไม่เหลือเรียกาศ
อ๋อ
แต่มันโดนวาเลออสมันสาบอยู่ก็เท่านั้น
เย้
เฮ้ย ใช้ได้ว่ะสนุกดี
<laughs>
อ๋อมันกาดเหนียวไม่น่าพี่เอเขาชอบ มันกาดเหนียวตรงนี้ไงเพราะว่ามันรีดเกรดหนึ่งลงมาเร็วมากตัวมันหาได้2ใบ1ใบขึ้นมือ1ใบลงข้างก็เอาไอ้ที่ขึ้นมือลงข้างมา
ใช่
แล้วก็ลูอาร์ตนี่หามาอีก2ตัว อ่ะมึงตีมาเลยกูโยนไม่การดได้หมด โยนได้ทั้งบอร์ดแล้วแบบไอ้นี่ใส่โมเลียนไปสี่
แห่ไปเลยไปเลย
ไปเลยพี่น้อง
ร่วมกันปกป้อง